ตรงตรงไหนน่ะ
นู่นไปตะบนจ้า
ร้านขายเยอะเนาะ
ใส่ใส่กระมอลของเจรุง มันเจรุงใส่ใส่กระมอลนาวเยอะแยะแค่นี้
เนี่ยนะ
เออใส่ใส่กระมอลแม่นาวใส่กระมอลแม่นาว
ป้า
เออ
ป้าค่ะ
But we are going back there afterwards. After we have seen the temple.
อันนี้ไอ้ที่ว่าหัวนี้กี่บาท
เจ๊นี่ผ้าที่หนูแนะนำเจ๊เห็นไหมเนี่ยผ้าขาวเห็นไหมเจ๊สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่เนื้อดีทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหม
กลับมาก่อน
เออสีเขียวสีอะไร
ยี่สิบ
นี่สีขาวสวยนะเจ๊นะ สีขาวนี่สวยนะ เนี่ยเนี่ยออกแบบได้สวย ใช่ จ้าก็อยู่บ้านจ้ะ
ไม่กลัวเท่าไหร่
หืม งูนข้างบน
Yeah. Yeah. เดี๋ยวตรงไหนคะ
นี่มามามานี่เอาตัวนี้ดีกว่า อันนี้ก็จะศูนย์บริการ ที่เป็น น้ำ ที่เป็นน้ำ
ขอความอนุเคราะห์ค่ะเปิดสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยนะจ๊ะคุณพี่
คงจะได้กวาดทั้งวันแหละเนาะพี่เนาะ
ทั้งวันเลยวันนี้
เพราะว่า
มันมันรอบนึงแล้วเด้อเนี่ย
มันเริ่มแห้งมันเริ่มแห้งไง
โอ้ยคนอย่างท่านเดินผ่านไปในรถตกเลย
มันเริ่มแห้งไง